กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Vokswagen Channel เหมือนเคยนะครับ อยู่กับ The Hunger Game 2วันนี้มาแปลกครับวันนี้มาแปลกเป็นการ์ตูน ก็ค่อนข้างติดใจนะกับไอ้เกมนี้ เล่นแล้วมันเริ่มหนุกแล้วมันเริ่มหนุก <laughs> ก็นี่จะเป็นชื่อเกม Old School Games ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การ์ตูนในวัยเด็กนะฮะก็จะมีไม่เกี่ยวมาบ้างนะฮะ จะมีอะไรบ้างก็มาดูกันเลยครับ จากกลุ่มที่หนึ่ง นารูโตะแล้วก็ซาสึเกะเนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้จบไปแล้วสักพักหนึ่งมีออกตอนใหม่มาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะนะ ก็ดูเรื่อยๆฮะ <coughs> กลุ่มที่สอง ลูฟี่แล้วก็ก็อตอุซบนะ <laughs> ได้ชื่อว่าเป็นก็อตแล้วนะ กลุ่มที่สามซุนโกคูหน้ามึง <laughs> ใครสรรหาลูกมาวะเนี่ยมากูเองนี่ว่า แล้วก็เบจิต้า เป็น กูซีกันอยู่แล้วนะ กลุ่มที่สี่ทอมแอนเจอรี่ มาจับคู่ดูซิว่าใครจะเหลือรอด กลุ่มที่ห้า อันนี้ถ้าคนไม่เก่าก็จะไม่รู้จักนะฮะ จะเป็นเรื่อง ซามูไรเยบะนะฮะ เป็นการ์ตูนที่ เป็นหนังสือการ์ตูนเรื่องแรกเลยนะที่ผมอ่านตั้งแต่เกิดมา แล้วผมติดใจมาก ก็จะเป็นเยบะพระเอกของเรา แล้วก็โอนิมารุซึ่งเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้นะ กลุ่มที่หกครับไอเด็กเวนโคนัน <laughs> ไปที่ไหนแม่งตายหากันหมดครับ ไม่แน่นะโคนันอาจจะชนะก็ได้นะด้วยความเป็นตัวกาลกินีของมันนะ <laughs> แล้วก็ฮัตโตริฮะที่เป็นเพื่อนเพื่อนกันนะ กลุ่มที่7นี่เลยครับผู้มากับของวิเศษครับโดราเอมอนกับโนบิตะแหม คู่นี้นี่อาจจะชนะก็ได้นะ ใช่ของวิเศษอะไรอย่างนี้ใช่ไหม กลุ่มที่8นี่อันนี้คนส่วนใหญ่น่าจะไม่รู้จักนะฮะอ๋อเอ้ยอันนี้มันก็ขึ้นมาทุกทีเลย โอ้ยรำคาญแล้วนะ เป็น มาจากเรื่องซามูไรพเนจรนะครับ ก็จะเป็น เคนชินกับซาโนสุเกะฮะเป็นเพื่อนกัน กลุ่มที่9นี่โอ้โห การ์ตูนในตำนานนะการ์ตูนตำนาน <laughs> ชินจังฮะเป็นชินโนสุเกะกับฮิมาวารินะฮะสองพี่น้องจอมป่วน กลุ่มที่10นี่ อันนี้เริ่มเละเทะแล้วเป็นนักบอล <laughs> เป็นนักบอล กัปตันซึบาสะครับ จากเรื่องกัปตันซึบาสะ ก็จะมีซึบาสะกับวาคาบายาชิ จะชนะปะเนี่ย <laughs> แบบเตะบอลอัดเขาอะไรอย่างงี้นะ ถุย กลุ่มที่11นี่มาจากเรื่องยูกิโอนะครับมุโตยูกิแล้วก็ไคบะเซโตะแน่เขาจะใช้การ์ดเทพฮะเขาจะเรียกโอชิออกมาเนี่ย แดกแม่งทุกคนเลย ไม่ใช่ละกลุ่มสุดท้ายอันนี้ไม่ใช่การ์ตูนครับแต่ว่ามันเป็นซีรีส์เกมที่ผมชอบที่สุดนะก็คือ Final Fantasy ภาคที่ 9 นะครับก็คือตัวเอกของเราซีดานนี่ใช่ที่เป็นนักบอลไหมฝรั่งเศสอะไรนั่นน่ะถุยไม่ใช่ละแล้วก็วีวีหรือผมอ่านผิดวะ <laughs> ผมก็ไม่อ่านไม่ถูกอ่ะเป็นจอมเวทที่ผมถือว่าโคตรเก่งเลยนะ โอเคก็ครบแล้วนะครับสำหรับ12คนเราจะไปเริ่มเกม Old School Game กันนะบัดนี้ ไปเลยแมกนัมไม่ใช่ The Bad Bad เริ่มต้นนะโดราเอมอนออกมาจากโคโนโคเปีย วีวี อะไรอ่ะ เอาโล่ขึ้นมาเหรอโล่เรียนรู้คือไม่รู้ <laughs> คืออ่ะหยิบโล่ขึ้นมาแล้วก็ออกจากโคโนโคเปียไปฮิมาโอริก็ด้วยเอาไอ้นี่เอ้าทำไมรูปเป็นนี้ ช่างมันเถอะครับซาโนสุเกะ ได้นี่ไปเหรอ first aid ใช่ไหมชุดปฐมพยาบาลแล้วก็ออกไปโอนิมารูวางระเบิดฆ่าเคนชินโนบิตะชินจังแล้วก็ยูกิเอ้าโอ้โหมาถึงโอนิมารูนี่ฆ่ากันที่ผายไว้โปงแล้วครับอะไรจะขนาดนั้นนะ เนบะ สร้างอาหารเท่าที่เขาจะสร้างได้นะฮะเยบะก็โหแต่แบบโอนิมารูที่สุดยอดนะทั้งเคนชินโนบิตะชินจังยูกิตายฮะโอ้โห ถ้าโนบิตะตายผมก็ไม่แปลกใจนะไม่มีโดราเอมอนอยู่ด้วย <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย ซุนโกคูกูหาหน้าหมูจริงเลย ก็ออกไปจากโคโนโคเปียไม่มีอะไรมากมายซาสึเกะ มัดแขนของวากาบายาชิไว้ว่าทำไมวะ เบจิต้าก็ออกจากโคโนโคเปียไปเจอรี่ก็ด้วยอุซบก็ด้วยไคบะก็ด้วยชินจังโห เจอกระเป๋าที่เต็มไปด้วยระเบิดครับ ไอเด็กเวรนี่จะมาพลิกโลกหรือเปล่าเนี่ย นารูโตะก็ออกจากโคโนโคเปียไป ซีดานเก็บเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นสามง่ามฮะแล้วก็ออกจากโคโนโคเปีย ฮัตตุริ เอา ตะกร้าใส่ขนมปังตีจมูกลูฟี่ ลูฟี่ น่าสงสารจมูกหักเลย ทอมทำอะไรอ่ะ อะไรวะอ๋อไม่ใช่คือ ผมพูดผิดโทษทีคือซีดานเนี่ยมันเก็บ sickle นี่มันจะเป็นเคียวหรือเปล่าน่าจะเป็นเคียวนั่นแหละน่าจะเป็นเคียวแล้วก็ออกไปแต่ว่าเธอไอ้ทอมเนี่ยทอมมันได้สามงามไปฮะ ซึบาสะ ก็เก็บกระเป๋า แล้วก็หนีออกไป อ้าวโหวันแรกนี่ก็มีการตายแล้วครับวันที่หนึ่งอ้าวไคบะ ตายจากความหิวกระหาย โอ้โหน่าสงสารไคบะ <laughs> น่าสงสาร ซาโนสุเกะและเบจิต้าทำงานร่วมกันในวันนี้ โคนันชนะเจอรี่ในการต่อสู้ชนะมันก็ต้องชนะอยู่แล้วเพราะว่ามันก็เป็นแค่หนูใช่ไหม แต่ว่าโคนันก็ว่าชีวิต ไอเด็กเวรนี่ก็มีข้อดีเหมือนกันเว้ย โดราเอมอน ขึ้นไปที่สูงเหรอ เดี๋ยวตกลงมาตายหรอก ไอ้พวกขึ้นสูงๆนี่ไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่หรอกนะ ซีดานก็ไปอยู่ที่แม่น้ำ วากาบายาชิ ยิงธนูใส่นาโตะตายห่าอ้าว โอ้โห วากาบายาชิเป็นผู้รักษาประตู ดูจะไม่มีพิษภัยนะแต่ นารูโตะตายไปแล้ว ตำแหน่งโฮคังเงะมึงไว้ทำไมวะเนี่ย โอ้ย พี่มาวาริคิดถึงบ้านอ้าวคิดถึงแม่ใช่ไหม เพราะว่าพี่ชายก็ตายแล้วเนี่ย <laughs> พี่ชายโดนโอนิมารุฆ่าไปแล้ว วีวีซาสึเกะและก็ทอม ตามล่าคนอื่นโอ้สามคนนี้เริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว ฮัตโตริ อะไรอ่ะ อ๋อก็คือฮัตโตริถูกหนามทิ่มนะฮะระหว่างที่ไปเก็บเบอร์รี่เฮ้ยระวังเป็นเชื้อนะเว้ย ซึบาสะฆ่าโอนิมารุระหว่างที่โอนิมารุกำลังวิ่งอ้าวเมื่อกี้โอ้โหอุตส่าห์มา top form ตายซะแล้วโอ้โห ลูฟี่เก็บดอกไม้ มึงชิวเนาะ กูได้ข่าวมึงจมูกแตกไม่ใช่เหรอที่ว่าโดนไอ้ฮัตโตริตีจมูกแตกอ่ะ ซุนโกคูอ้าวโอ้โหไอ้เยาหมิง ก็คือโกคูมันวางระเบิดเขาเรียกว่าเป็นกับระเบิดนะแล้วพลาดตายห่าเอง อุซบเอายาพิษ เอายาพิษใส่ให้เยบะเดิมนะแต่พลาดเองแล้วก็ตายเองอ้าว ยังไงกันล่ะเนี่ย ก็ผ่านไปวันที่หนึ่งหูตายไป9คนนะครับมีเคนชินโนบิตะชิโนสุเกะยูกิไคบะนารุโตะ โอนิมารุซุนโกคูแล้วก็อุซบ โอ้โห แต่ละคนโอ้นี่คือทางเรื่องยูกิโอนี่คือตายกันทั้งคู่นะตายหมดแล้ว โอ้มา เราจะไปต่อกันเลย คืนที่หนึ่ง เจอรี่ขึ้นไปพักบนต้นไม้ ทอมทำลายเสบียงของซาสึเกะระหว่างที่เขากำลังหลับไม่ใช้แบบเนตรไอ้นั่นสู้กับเขาหน่อยวะมันก็เป็นแค่แมวใช่ไหม เอา วีวีวางกับระเบิดฆ่าทั้งซึบาสะฮิมาวาริแล้วไอเด็กเปรตโคนันอ้าวโคนันตายซะแล้วโอ้โหวีวีนี่มาโหดนะมาโหด เบจิต้าอ๋อเบจิต้าจับมือกับฮัตโตริเหรอนะสามัคคีกันหรือเปล่า ซานุสุเกะและวากาบายาชิก็นอนอยู่ที่เต็นท์ด้วยกันเฮ้ยมงเหลืองป่ะเนี่ย เฮ้ยสายเหลืองป่ะเนี่ยฮะ เฮ้ย น่าสงสัย ซีดานก็ร้องเพลงระหว่างที่เขากำลังหลับมึงร้องเพลงระหว่างที่มึงกำลังหลับ มึงหลับแล้วมึงร้องเพลงได้ยังไงวะโอ้ย เยบะ ฮะ อะไรอ่ะ คืออ๋อคือหมายถึงว่ายายบะขอให้โดราเอมอนฆ่าเขานะแต่โดราเอมอนก็จำใจฮะจำใจฆ่าโดยที่แบบไม่ค่อยจะอยากนะฮะ ทำไมไม่ไว้ชีวิตไปแล้ว ใช่ไหม ลูฟี่ พยายามรักษาบาดแผลอ้าว เฮ้ยลูฟี่แมวนะ วันที่สอง ก็มาวันที่สองแล้วจากที่เมื่อกี้ตายไป9คนก็จะเหลืออยู่ประมาณ15 คนนะโอ้โหเหลือน้อยแล้วนะเนี่ยแค่วันที่สองเหลือ15 คนแล้วนะ ลูฟี่ทำ หอกจากไม้นะ ซาสึเกะเห็นควัน อ๋อเห็นควันอยู่ใกล้ๆแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เข้าไปสำรวจอะไรเท่าไหร่ เจอรี่ก็ไปอยู่ที่แม่น้ำ โดราเอมอนและก็ทอม speed up มันก็ว่าแยกย้ายกันไป ตามหาทรัพยากรนะไอ้สองคนนี้น่าจะตุนเสบียงไว้หรือเปล่า ซีดานฮัตโตริวิวีและวาคาบายาชิ ก็ตามออกตามล่าคนอื่นโหยพวกนี้นี่มันโหดจริงๆนะ ไฟนอลนี่สองคนนี้นี่รู้สึกว่าเริ่มจะมาแรงนะแต่ว่าวีวีเนี่ยมาแรงกว่าเยอะเลยเฮ้ยแชมป์มันเนี่ยเฮ้ยไม่เอานะ ซาโนสุเกะได้รับกระเป๋ายาจากบุคคลปริศนาเฮ้ย เวจิต้า Explode the Arena ก็คือระเบิดสนามเหรออ้าวคืออะไรวะ มึงบ้าปะเนี่ย โหมี4คนตายครับก็คือซึบาสะฮิมาวาริโคนันแล้วก็ยายบะโอ้โห ผมอุตส่าห์เชียร์ยายบะเนี่ยตัวละครโปรดในวัยเด็กเลย คืนที่สอง เจอรี่อะไรอะ เหมือนกับว่าเจ็บฮะคือได้ยินคือเห็นคำนี้ก็น่าจะเป็นเจ็บแล้วนะ ซาโนสเกะ อ๋อซาโนสเกะไล่วากาบายาชิทอมแล้วก็เวจิต้าออกจากกองไฟของเขานะฮะเฮ้ยคนเราแหมกลางคืนก็แบ่งปันกันหน่อยใช่ไหม โดราเอมอน อ้าวโดราเอมอนคือโดราเอมอนปีนขึ้นไม้ปีนขึ้นต้นไม้ครับแล้วตกลงมาใส่ซาสึเกะตายหาทั้งคู่เลยซาสึเกะพลังเนตรมึงอ่อนแรงมาก <laughs> โดราเอมอนนี่ก็ตกลงมาตายเฉยเลย สรุปคือตอนนี้ตายไป2แล้วนะตายไป2แล้ว วีวียิงธนู คือจะยิงธนูใส่ฮัตโตริแต่พลาด ไปฆ่าลูฟี่ตายโอ้ยฮัตโตริดูมึงดีเนี่ยไม่เหมือนไอเด็กเปรตโคนันตายเร็วมาก ซีดานได้รับน้ำสะอาดจากสปอนเซอร์ปริศนา มาเข้าอ๋อนี่เป็น The Fest ก็จะเป็นแบบ เทศกาลนะเป็นงานเลี้ยง วาคาบายาชิไม่เข้าเทศกาล ซานุสุเกะฆ่าซีดานด้วยอาวุธของเขาเองอ้าวซีดานตายแล้ว วีวีไม่เข้างานเบจิต้าไม่เข้างาน ฮะ อะไรอะทอมสตีลเจอรี่เมมโมอันนี้ผมไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวผมจะใส่นี่แปลให้แล้วกัน อีกทีฮัตโตริก็ไม่เข้าร่วมงานโอ้งานคนไม่เข้าเลยเว้ยงานก่อยแล้วล่ะ วันที่3เจอรี่ได้รับ แพทเชตเป็นขวานอ่ะเป็นขวานจากสปอนเซอร์ปริศนา ซานุสเกะ attack วีวี แต่ วีวีหนีไปทันนะ โอ้โหวีวีนี่เต็งว่ะเต็งว่ะ <laughs> เต็งว่ะไอตัวละครเก่าๆนี่สู้อะไรวีวีไม่ได้เลยเนี่ย เบจิต้าเก็บดอกไม้โอ้โห มึงอารมณ์สุนทรีนะปกติกูเห็นมึงทำลายล้างอย่างเดียวเลยไอ้บ้า <laughs> ทอมก็ไปอยู่ที่แม่น้ำเดี๋ยวนะอ๋อเจอรี่ก็ยังอยู่ใช่ไหม ฮัตโตริขอให้ วากาบายาชิฆ่าเขา แต่ เขาไม่เอาก็คือแบบปล่อยให้ฮัตโตริมีชีวิตอยู่ต่อไปนะฮะคนดีที่เห็นเรา มี4คนตายครับโอ้โหน่าสงสารมีโดราเอมอน ซาสึเกะลูฟี่แล้วก็ซีดานตอนนี้มีใครยังเหลืออยู่บ้างไหม โอ้ได้ตายกันไปจะหมดแล้วนะเนี่ยเหลือเบจิต้า ทอมเจอรี่ฮัตโตริซานุสึเกะวาคาบายาชิแล้วก็วีวีครับ เอาแล้วไง ผมว่า วีวีแหละอะผมว่าผมเชียร์วีวีแล้ว แต่ จากประสบการณ์ ฮังเกอร์เกมครั้งที่แล้วไอ้สามก๊กนะฮะ ซูมาอี้มาแรงมากสุดท้ายเตียวเลี้ยวตีขึ้นมาชนะแต่ผมก็ต้องคอยดูว่าใครจะตีขึ้นมาชนะหรือเปล่า วากาบายาชิกับเทอร์รี่อะไรอะฮัตเดิลฟอร์อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะแปลให้ วีวีทอมและเบจิต้า อ๋อร้องเพลงด้วยกันโอ้พวกมึงนี่สนทีนะ <laughs> ซาโนสึเกะ อ๋อเขาไม่สามารถที่จะจุดไฟได้ ก็คือนอนทั้งที่ไม่อุ่นนะฮะก็คือหนาวเหน็บ ฮัตโตริได้รับอาหารสดจากสปอนเซอร์ปริศนา ฮะวันที่4วีวีเจอรี่และเบจิต้า เอาสุผลสำเร็จในการฆ่าวากาวายาชิซารุสเกะและทอมอ้าวตายไป3ครับ ฮัตโตริก็ยังอยู่สบายครับ อยู่ที่แม่น้ำ มีตาย3คนนะครับก็มีวากาบายาชิซารุสเกะแล้วก็ทอม ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่มัน4คนใช่ไหมฮัตโตริ คืนที่4นะฮะตอนนี้คืนที่4แล้วโอ้โหแป๊บเดียวจะหมดแล้วจะตายหากันหมดแล้ว ฮัตโตริและเจอรี่ก็อะไรกันอีกอ่ะอ๋อมันก็ว่า ให้ความอบอุ่นร่วมกันใช่ไหมมงเหลืองเหรอ <laughs> เฮ้ยฮัตโตริหนูนะเว้ยหนูนะ <laughs> เบจิต้าก็นอนหลับ วีวีได้รับน้ำสะอาดจากสปอนเซอร์ปริศนา ป่ะเราจะเข้าคืน วันที่5วันที่5เบจิต้าตกปลา วีวีก็นอนหลับจากหลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวัน ฮัตโตริ แช็คแปลว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่ารวบรวมอะไรสักอย่างเจอรี่ก็ตกปลาวันนี้ไม่มีใครตายครับ ใช่ไหม วันที่5นี้ถือว่าโอเคมาก คืนที่5ฮัตโตริ ตื่นจากฝันร้ายอ้าว ไปฝันร้ายอะไรขึ้นมาเพื่อนได้ เจอรี่ก็เหมือนกันนะตื่นจากฝันร้ายเบจิต้าและวีวีก็นอนด้วยกันในเต็นท์สองคนนี้รู้สึกจะสันติกันดีนะ วันที่6วีวีเจอรี่สู้กับฮัตโตริและเบจิต้าวีวี และเจอรี่เป็นฝ่ายรอดอ้าวก็แสดงว่าฮัตโตริกับเบจิต้า ตายใช่ไหมอ้าวเหลือแค่2คนแล้วครับ แล้วมันเป็นตัวละครมันเป็นตัวละครที่แบบว่า <laughs> เป็นตัวละครที่ไม่น่ามัน คือถ้าเกิดแบบเหลือแบบ นารูโตะหรือลูฟี่หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเค แต่ก็ยังว่าแล้วครับ The Hunger Game อะไรแม่งก็เกิดขึ้นได้โหแต่ว่าเจอรี่ฆ่าไป5คนเลยนะ โอ้ มาเหนือครับมาเหนือโอ้นี่มารูโหนี่ก็ฆ่าไป4ก็คือตอนที่วางระเบิดตอนนั้นนะฮะ แต่วีวีนี่มาเหนือจริงครับฆ่าไป9คน โอ้โหมา นี่ผมนี่ไม่กล้ากดเข้าไปดูคืนที่6เลยเนี่ยจะเป็นยังไงวะมา ลุ้นนะลุ้น อ้าว วีวี ตายจากโรค hypothermia อ่ะวีวีเมื่อกี้ มึงดีมาตลอดแล้วมันก็ตายด้วยโรคอะไรก็ไม่รู้ผู้ชนะคือเจอรี่ครับจากหมู่บ้านที่4 <laughs> โอ้ยมึงชนะดู <laughs> คือนั่นเหมือนเกมตอนสามก๊กไม่มีผิดเลยครับท่านผู้ชมคือ ไอเราก็ซาเชียโอ้ยวีวีนี่มันมาแรงสุดท้ายเจอรี่ฆ่าไปแดกครับแล้วมันชนะแบบใสๆนะมือคือมึงไม่ต้องกูไม่ฆ่าใครเลยเว้ย กูชิวๆกูรอไม่ตายโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ผู้ชนะก็คือเจอรี่จากหมู่บ้านที่4ฆ่าไป5คนวีวีที่2ฆ่าไป9เบจิต้าฆ่าไป3ฮัตโตรินี่ถือว่า play safe นะคือ อยู่ที่4แต่ว่าไม่ได้ฆ่าใครเลยโหฮัตโตริไม่ play safe มันเก่งจริง ใครตายคนแรกอะเฮนชินใช่ไหมโอ้โหน่าสงสารเฮนชิน ตัวละครที่เป็นแบบตัวลุ้นตัวหลักนี่ ไม่ได้น่าลุ้นเลย เจอรี่ อูละแคน <laughs> โอ้แต่ก็ยังดีครับยังดีที่เป็นเจอรี่ดีกว่าเป็นวีวีนะเพราะวีวีมันไม่ใช่ตัวละครการ์ตูนใช่ไหมมันเป็นเกมไง คืออย่างน้อยให้ตัวการ์ตูนชนะน่าจะดีกว่า น่าจะต่อไปนี่ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม นี่ครับคือโอนิมารุอ่ะฆ่าใน The Black Bad เลย4คนแล้วก็ตายในวันที่1เลยใช่ไหมใช่ตายในวันที่1เลยก็เท่ากับว่า คือรีบมารีบไปครับเหมือนแบบ เมียใช้ไปซักผ้าอะไรเงี้ยก็รีบไปใช่ไหม <laughs> ก็หมดแล้วนะครับหมดแล้วสำหรับ The Hunger Game Old School Game นะครับผู้ชนะก็คือไอเจอรี่เนี่ยฮะ <laughs> นี่ครับที่เขาเรียกว่า อย่าดูถูกคนตัวเล็กครับ คนตัวเล็กนี่ถือว่า ค่อนข้างจะว่องไวฮะ ก็จบไปแล้วอ่ะนี่กูพูดหลายรอบทำไมเนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง จบแต่เพียงเท่านี้นะครับอาจจะมีแต่ Hunger Game ตอนที่3ตอนที่4คือช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยเดี๋ยวผมพูดก่อนว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ลง คลิปใหญ่ๆเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องใช้คอมบ่อย ต้องใช้คอมทำงานต้องใช้อะไรบ่อยอาจจะไม่ได้ ลงอาจจะ ลงมาเป็นระยะระยะบ้างนะครับ คือคลิปใหญ่ๆเนี่ยผมอาจจะลงในวัน แบบวันจันทร์ถึงวันศุกร์แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะลงคลิปเล็กเพราะว่าเสาร์วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะใช้คอมหนักมากแบบเล่นเกมอะไรไปนะฮะ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับแต่ผมก็จะเอาคลิปนี้ครับ The Hunger Game อะไรอย่างนี้มาเรื่อยๆเดี๋ยวภาคนรกเดี๋ยวผมจะอัดต่อจากอันนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่าไม่ได้อัดมานานเดี๋ยว feeling มันจะไม่มา <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมวู้ฮู้